สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Angel.Channel ค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อี พี ที่สาม กับรายการ Style Angel เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาเป็นลุคอะไรก็มารอติดตามกันได้เลย วันนี้บอกไว้ก่อนนิดนึงว่าเป็นลุคแบบว่าเบาๆ ใสๆ สไตล์แบบว่าอยู่ห้องคิโนเนคิคุอาโนเนสไตล์เรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นเช่นเดิมนะคะนางฟ้าลงด้วยฟองน้ำนะคะ กับรองพื้นตัวเดิมของ Fit Me นะคะ เบอร์ สามสามศูนย์ ค่ะ ลงให้ทั่วเลยนะคะคุณผู้ชม เห็นด้วยความตึบความแน่นความหนาความเอยแค่ไหนก็ลงไปเลยสาว ลุคนี้จะได้ความแบบความใสความเอยให้ทุกคนแบบว่าแต่งตามได้ง่ายๆทำได้นะคะ อยู่บ้านไทยๆเนาะอยู่ห้องต่างๆ ก็สามารถแต่งตามเราได้นะคะลุควันนี้ ไป ทีนี้ทุกคนเห็นไปแล้วแหละข้างต้น ต่อไปนะคะเป็นการลงผิว ตัวนี้คือดีมากๆดีจริงแล้วได้เยอะมาก ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคนแป้งเราจะมีความแบบเบาๆหวานๆนะสาว อ่ะไปหน้าผากหน้าเอ่ยหน้าใจ ให้ทั่วนะคะ เห็นว่ามันจะได้ความแบบเนี่ยคุณผู้ชมลองดูดิ เห็นปะมันจะมีความ feel ความเอ่ยอันนี้แล้วเป็นลุคแบบใสๆวัยรุ่นชอบมาโอ๊ยก็หนักอยู่นะอีดอก ก็คือเบรกเบรกข่าวเหมือนเดิม งงปะ อ่ะจมูกนิดนึง วันนี้ตัด อีกทีนะ ตัดอย่าลืมไปใส่ ตัชทำอะไร ข้างกับข้างด้วยนะคะ อย่าลืม เอ่ยได้เนาะ นี่อู้ girl mom นี่แม่ ประมาณนี้นะคะเสียบนและตาล่างนะคะ อุ้ยมีคนมาเยี่ยมชมมา
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ เอาฝากช่องหน่อยค่ะแม
ฝาก่ช่องหน่อยนะคะพาเมลิสนะคะ
ไปเป็น list นะคะทุกคน
โอเค
เดี๋ยวขึ้นอินสตาแกรมให้ตรงนี้นะคะ
มา
ไปเป็น list นะคะ
โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะติดตามนะคะ ในการทำเป็นสี shimmer นะคะบริเวณหัวตานะคะจะใช้เป็นสีเฟรมนะคะ ไปกับสี brick ผสมกันนะทุกคน อ่ะ บริเวณหัวตานะคะ ทาไปเลย ทาไปเลย อย่างนี้ คือค่อนข้างติดนะทุกคนอันเนี้ยแล้วราคาถูกด้วย คือรสฉ่ำไม่ไหว อ่ะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ ทาบริเวณหัวตาไปเลยบึ๊บ เห็นไหมทุกคนดูความแตกต่างนะ เห็นปะคือสีมาแล้ว สียังไม่มา ตรงเนี้ยเอาดีๆ เกลี่ยเกลี่ยน้อยทั่ว อุ๊ย วันนี้วันนี้สีตาฉันได้จังมาตัชเวอร์ เอาจริงๆคือมันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ เอ๊ะ มันก็เออมันก็ง่ายอยู่นะ ก็ไม่ได้ยากอ่ะ คือมันสามารถแต่งตามกันได้อ่ะทุกคนมันไม่ได้มันไม่ได้มีความยากความเอยความอะไรขนาดนั้นอะ และปัดแป้งออกนะคะ ทุกอย่าง พอปัดแป้งออกก็จะได้แบบมีความสวยหน่อยลายหน่อย เออ อ่า ปัดไปปัดไป ทุกคนควรที่จะดัดขนตานะคะ มันจะได้ความสวยความเอยอะไรขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวเราติดขนตาปลอมอยู่ละ มันก็จะแบบไม่ค่อยเห็น อ่า ปัดไปแม่ บึ๊บ มองมองต่ำนะ แล้วก็ปัดขนตาไป อ่าเมื่อเราได้ขนตาแบบนี้นะคะจริงๆถ้าไหนถ้าเราได้ดัดขนตาใช่ปะมันจะได้เยอะกว่านี้แต่เรามาปัดคิ้วด้วยนะคะ เอามาคาร่านี่แหละปัดคิ้วนะคะ อุ๊ยอุ๊ย ติดผมมีดอกอ่าปัดปัดไปนะคะ ถ้าเราอยากให้มันแบบว่าปัดติดๆใช่ป่ะคุณผู้ชมให้ใช้ขนตาเนี้ยนะ เอ้ยให้ใส่แปรงมาคาร่าเนี้ยนะในการตั้งนะแล้วก็ปัด ปัดมันไปเลยนะคะมันจะได้ความแบบความฉ่ำอะตรงบริเวณเนี้ย ทาดาเป็นไงมาม เห็นไหมล่ะมันจะได้ feel แบบนี้เนาะ และเรามา contour หน้าแล้วก็ไฮไลท์จมูกกันดีกว่า ปัดแก้มใช้เป็นของซิมินาคัลเลอร์เหมือนเดิมนะคะทุกคน วนให้ทั่ว นะคะ แก้มจะได้แบบว่ามีความส้มหวานส้มเอย ดีอมยิ้มนิดนึง อ่าแล้วก็วนๆไปให้ทั่วนะคะ เขียนอายไลเนอร์ด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมใช้ความตัดและนี่นะคะก็อีกข้างนึงที่ทำแล้วอีกข้างนึงยังไม่ทำเห็นไหมคะมีความต่างความเอยเนี่ยเห็นไหมล่ะ เห็นปะพอมันได้สองข้างแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะขนตาปลอมแบบ ธรรมชาติไม่ไหว และนี่นะคะก็เป็นหน้าในวันนี้นะคะ ทุกคนออกมาประมาณนี้เนาะเป็นแบบว่า everyday look ใสๆนะคะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ขอไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ ทาดา complete look แล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุค Everyday Look ในวันนี้นะคะ ของนางฟ้าที่รังสรรค์ไว้ทุกคนได้ดูเป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันหรือเปล่าบอกเลยว่าวันนี้ใส่เป็นเดรสสั้นยั่วๆสีขาวเลยนะคะ แล้วก็เมคอัพแบบนี้เลย แล้วก็ผมแบบง่ายๆชิลๆนะคะ ไดตรงแล้วก็เป็นสร้อยต่างๆนะคะ ถ้าชอบยังไงนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า อี พี ต่อไปอยากเห็นว่านางฟ้าจะมาแต่งหน้าลุคไหนหรือมาแต่งตัวลุคไหนนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ